ต้องว่านะก็เตอหานะนั่งหัวเขาตุ๊กตาแกได้นี่คนเนี้ย มันมาห้าหาอีหูบ้ามันมาห้าหา
เลยเลยเลย
โอ้ย คนที่เขาเคารพรักอะ นั่นน่ะ
เอาพอดีๆเนาะ
ไอ้มาดิครับ
พอดี
ไอ้มาดิ
พอดี
หมาจาดหมา หาคือตึงอ่ะขิงอ่ะจะบอกคือมันนัดโทรหามันไม่เดียวนี่หาคือตึงหามันแล้ววันนั้นมันมาก็เสือกมามาหาขี่วนไปวนมาแล้วขี่ยังบอกเขาว่าขิงมา หาไปหู้อย่างนั้นขิงหาหู้ขิงมาก็ออกมากะหาจะตายหาขิงจะตายขิงออกมาต้ม ก็ตึงหามาห้า
น่ะอัพคลิปนะนั่งไหว้อาจารย์อยู่หน้าวัดอาจารย์มาบอกที่ผม
โน
บอก
หาไปได้พอคลิปอย่าจัดการ อย่างนั้นอ๋อตุ๊กตาน้อยโอ้ยโอ้ยแม่อ๋ออ๋อต้มกระชายดำ
ลูก ลูก ลูกนี้อยู่วัดก่อนครับอันนี้พูดแต่นะครับต้องผสมโลกก็บอกว่าซื้อรถมาจะของ
เอามาเลยคิงมาหาเลยคิงบอกมันนั่นอ๋อ คิงจะมาเมื่อไรมันเตือหาจากการอยู่เขาโทรศัพท์ไปหาหาปุ่นหาถึงจะออกมา
ผมผมเอาจ๋าว่าเลยถ้าอยากไอ้ต้องมาพูดงี้มาหาไปหาเลยบักเกิลนักตัวเองจะไปหาเนี่ย
โอเคโอเคเอาเอาเดี๋ยวหานัดคิงเดี๋ยวนัดคิงอ่ะ วันไหนอ่ะวันไหนอ่ะ
เอาจ๋าว่าเลยถ้าอยากบอกมาพูดผมมาพูดเลย
อ่ะ